น่าเบื่อจริงนะครับผมเนี่ย
Nope.
แบบเล่นเอามันไงวะ เอ้า แม่งไม่ยึดธงด้วยว่ะ ก็ไม่เข้าใจว่าทำเพื่ออะไรนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับผมพบกับ Channel Artornative กับเกม onepiece bountyrush นั่นเองนะครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับผมพี่ก็จะมาพูดถึงการใส่เหรียญของ akainu นั่นเองนะครับผมนะว่าใช้เหรียญอะไรดีนะครับ ถ้าเรายังเลเวลไม่ร้อยนั่นเองนะจ๊ะแต่ว่าได้มีคนแนะนำนะครับเหรียญเซตหนึ่งมาที่เขาบอกว่าเป็นเหรียญที่ ใส่อาคารแล้วแม่งอมตะบ่อยมากนะครับผมเป็นเหรียญอะไรพี่ไปแนะนำกันเลยดีกว่าปะ ก็จะเป็นเหรียญในส่วนของ เซต นี่นั่นเองนะครับผม Baroque Works นะครับเป็นเหรียญกิจกรรมนะครับผมเพื่อนๆครับถ้าไอดีเพื่อนนะครับไม่ใช่ไอดีรีนะครับผมเป็นไอดี ที่เราเล่นมาสักระยะหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้นานมากนะครับสำหรับเหรียญเซตนี้นะครับผมนะก็เป็นเหรียญลด cooldown skill 2นั่นเองนะครับผมพี่จะพาไปดูนะครับ รีวิวสักนิดหนึ่งนะจ๊ะก็ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของ passive ของเขานะครับผมเป็นเหรียญมิสเตอร์ไฟนะครับผมย่น cooldown skill 2เร็วขึ้น 13%เมื่อ ทีมตัวเองครอบครองสมบัติได้มากกว่าศัตรูนั่นเองนะครับผมเมื่อเราครอบครองสมบัติมากกว่าศัตรูจะย่น cooldown 13% นะครับ ก็ถือว่า10 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณสัก1 2 2วิ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับผม มาดูต่อนะครับผมเมื่อเรานะครับผมเป็นเหรียญของมิสวาเลนไทน์เมื่อเรา skill 2เร็วขึ้นนะครับ 10%เมื่อครอบครองสิ่งสมบัติได้น้อยกว่าศัตรูนั่นเองนะครับผมหมายความว่า2เหรียญนี้เราได้ใส่และได้ครอบคลุมในส่วนของการครอบครองสมบัติได้น้อยหรือเยอะนั่นเองนะครับ แต่จะมีผลก็ต่อเมื่อสมบัติมีความเหลื่อมล้ำกันนะครับ ตัวเลขมีการเหลื่อมล้ำกัน 3 2 4 1 อะไรอย่างงี้ถ้า 2 2 น่าจะไม่ได้นะครับผมนะ passive นี้น่าจะไม่ได้ แต่ถามว่ามันพิเศษไปกว่านั้นนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็คือมันได้ tag ครบ4 tag นั่นเองนะครับ พี่จะมารีวิว tag ให้ดูนะครับผม อันดับแรกก็คือย่น cooldown skill 1 14%นะครับ นี่ก็ถือว่าเร็วนะ อันดับที่2คือย่น cooldown skill 2อีก 14%หมายความว่า ถ้าเราธงนะครับผมธงมากกว่าก็จะย่น cooldown skill 2เราราว 27% นั่นเองโอ้โหถือว่าเยอะอยู่นะครับผมนะ แต่ถ้าธงมากกว่าก็ 24% นะครับผม แล้วก็ย่น cooldown หลบหลีก 7%อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมย่น cooldown หลบหลีกเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับผม นะถ้าเราร้อยแล้วเมื่อไหร่ก็จะย่นถึง 10% นะครับผมนะก็ประมาณ1วิ <laughs> 1วินะครับผม และความเร็วในชิงสมบัติเพิ่มขึ้นด้วยเอ้ยอันนี้มันก็มีประโยชน์ในช่วงที่เราเป็นอมตะแล้วเราก็วิ่งไปยึดธงอะไรมานี่นะครับ มันก็มีประโยชน์นะ นั่นเองนะครับผมทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันนิดนึงนะครับผมสำหรับสาย damage นะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะให้ดูเป็นในส่วนของสาย damage นะครับผมสาย damage ก็จะเป็นนี่ไงวึบมาแล้วนะครับผมก็จะเป็น2ฟี่นั่นเองนะครับผมนะอันนี้จะเน้นเป็นเรื่องของ damage เลยนะครับ ทีนี้2ฟี่ให้อะไรนะครับผมโจมตีเพิ่มขึ้น 5% โจมตีเพิ่มขึ้น 5% นะครับผมและในส่วนของแท็กนะครับผมเดโรซาย่น cooldown 14% เหมือนกันกลุ่มหมวกฟางนะครับผม 14% นะครับผมนะแล้วก็หลบหลีกอีกแล้วนะครับผมนะลิงชิงสมบัติก็ได้ความเสียหายเพิ่มขึ้นนี่เมื่อชิงสมบัติ 7% นะครับผม แล้วก็ความเสียหายเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมคือเป็นสาย damage สุด เป็นสาย damage สุดจริงๆนะครับผมนะแล้วเมื่อใส่3เหรียญก็จะได้ full damage มากๆนะครับเพิ่มพลังโจมตีราวๆ 40% หรือเปล่าประมาณนั้นนะมันเยอะมากจริงๆนะสำหรับสาย damage นะครับคนก็จะแห่ไปใช้สายนี้นะเพื่อนแล้วก็ลง rank ว่ามันจัดจ้านจริงๆหรือเปล่านะครับผมนะสำหรับ off ก็ที่ใส่ก็น่าจะพอๆกันนะครับผมพลังโจมตีนะครับผมไปดูกันเนี่ยดีกว่าปะ มาแล้วครับผมต้องบอกว่าเรา ยัง จะไม่ใช้ใครดูนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าทีมมันค่อนข้างแบบว่าไม่ โอเคครับผมโยกไปฮะ แม่งแรงจริงนะเดี๋ยวแม่งโดนไฟเลยโอ้โห มีเบบี้ไฟด้วยจ้ะ เบบี้ไฟดูมันยิงเดี๋ยวโอ้โหมันยิงเป็นเปอร์เซ็นต์อะมันยิงอะไรโอ้โหกระเด็นออกมาเลย โอเค เราต้องรีบไปยึดธง B นะครับผม ธง B แล้วก็ธง A นะครับดูแมปดีๆโอ้โห กระเด็นมานี่เลยพี่ ธง B แล้วก็ธง A นะจ๊ะ ตายโอเกม อาคา3ตัวครับผม น่าจะลำบากนิดนึงนะครับผม โอเคครับผมมาดูนะครับว่าสาย damage มันจะสุดยอดแค่ไหนนะครับผมนะ มีเบบี้ไฟนะครับเรายังไม่เข้าไปนะครับผม ตอนนี้เพื่อนก็ไอ้นี่อยู่ตอนนี้ธงเราน้อยกว่านะครับธงเราน้อยกว่า นี่ครับดอกประมาณ 2,000 หรือเปล่านะประมาณ 2,000 นะครับ โอเค แลกไปครับน้อง โอเคครับผมถอยมาก่อน โอ้โหโดน damage จากตรงนี้ก็หนักอยู่นะครับ อือฮือโดนอีกแล้ว มันโดนอะไรเยอะแยะวะเนี่ย โอเค โอเคครับโห6,000เนี่ย6,000นะครับผมเมื่อกี้ ดูเบบี้ไฟหน่อยครับผม โอเคครับผมเขาใช้ skill ไม่ได้เบบี้ไฟเป็นตัวที่สู้ได้นะครับแต่ถ้ากด skill ทันนะครับผม โดนอยู่นั่นแหละโอ้โหมันโดนเยอะอยู่นะครับผมนะ เรายึดธงไว้ก่อน กัปตันคิดช่วยหน่อยเร็ว โอเคเรายึดธงนี้กันนะครับผม ก็ถือว่าเป็นสาย damage ที่ดีนะ โอเชโอเช ทีนี้เพื่อนจะตายแล้วนะครับผม อุ๊ยไม่ทันแบบไม่ทันแบบ โอเคครับผมโมเด้ง เอาโถโดนอะไรวะเนี่ย โอเคสวยครับดอก 7,000 นะ ดอก 7,000 เลย5 4 3 2 1สวยงามครับผมโห damage จัด damage จัดนะเมื่อกี้เท่าที่ดูคร่าวๆนะครับผมนะ กดไป3ตัวครับผมนะโอเคอยู่ ด้วยทีมว่าทีมเราโหดด้วยนะครับผม step เดิมนะครับเปิดด้วยสายวิ่งนะครับเพราะเพื่อนเราไม่มีโอเด้งนะครับผมนะ โอเคสวย ตื้อตื้อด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 ื้อไปยาวไปเป็นรุ่น ไม่มีใครเติมเลยโดนแล้วจ้า โดนแล้วจ้า อมตะเหรอฮะอมตะเหรอ อมตะเหรออมตะเหรอฮะ อมตะเหรอจ้าโอ้ ได้อยู่ โอ้มันโดนเยอะนะครับผมมันโดนเยอะ นี่เนี่ยแลกไปครับผมโอ้มันดอนมันดอนมันดอน นี่ไงแลกไป โอ้ทำไงดีวะทำไงดีวะ ตายครับผมมันกูดาวไวไวนะครับผม โอ้โห เกือบชนะนะครับผมนะ <laughs> ยาวไปยาวไป ไม่โดนว่ะ มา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 เอาให้ตายเอาให้ตาย มาดูแล้วว่าจะคูดาวไวอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า Damage ใช้ได้อยู่นะแต่คิดมันจะตายแล้วนั่นเอง นะครับผม โอเค นี่เราเพิ่งใช้นะครับผม cooldown มาแล้วนะเอ้ยใช้ไปแล้วนะใช้ไปแล้วนิดนึงนะครับผม ไวไหมไวไหม โอเค มันยังไงก็แพ้ทางเรานะครับโอเด้ง20,000นะ เราไม่ยึดธงครับผมเราบูหนักหนักบูหนักหนัก โดนซะแล้วพี่ตอนนี้ธงเราน้อยกว่านะครับผมน่าจะ cooldown น้อยนะครับผม น่าจะ cooldown น้อยอยู่นะครับ cooldown 10% นะตอนนี้ cooldown 10% โอเค อันนี้เรา cooldown แล้วนะครับผม โอเคตายหนึ่ง มา เราโดนแล้วครับผมเราโดนแล้วเราโดนแล้วนะครับผมต้องมาดูว่ามันคุ้มไหมกับการลด cooldown นะครับผมนะอันนี้โอเด้งเข้านะครับผมโอเด้งเข้า โอ้โหโดนอะไรวะ โอ้โดนยึดนะครับตรงนี้ อันนี้ไหวไหมไหวไหมต้องดูนะครับว่าไหวไหม โอเคเข้านี่ โอเคชนะไปครับผม แต้มเยอะเลยนะ ฆ่าไป3เหมือนกันนะครับผมนะแล้วก็ ทีมพอๆกันเลยนะทีมพอๆกันเลยแล้วก็ ในส่วนของโกลคูดาวค่อนข้างไวนะครับผมค่อนข้างไวนะ แม่งเอ้ยมีพวกโยนเกมไอ้เวนเอ้ยน่าเบื่อนะครับผม น่าเบื่อจริงนะครับผมเนี่ย แบบเล่นเอามันไงวะ ดูดิแม่งไม่ยึดธงด้วย อ่ะ เอ้า แม่งไม่ยึดธงด้วยว่ะ อะไรของมันวะ เฮ้ยเป็นไรวะ โคตรถ่วงเลยนะแม่จริง ผมนี่แหละอย่างชอบเลย โอ้โหไม่โดนด้วยครับผม ตายครับ ไม่ไหวนะครับผมนะมีพวกโยนนะครับ หลบก่อนครับ โอเค ต้องฆ่าคิดก่อนนะครับ คิดจะแตกแล้วคิดจะแตกแล้ว แตกเด้งเลือดมานิดนึง โอเค น่าจะได้เปรียบนิดๆครับผม โอเคตาย ได้สบายใจ ก็คูดาวไวนะครับผมตอนนี้ก็จะครึ่งแล้วนะ ตอนนี้พี่ก็จะมายึดตรงนี้นะครับผม ยืนเป็นเพื่อนหน่อย <laughs> บอกยืนเพื่อนหน่อย ไม่ยอมยืนเป็นเพื่อน ตอนนี้ธงเราเยอะกว่าก็จะไวกว่าเดิมนิดหนึ่งฮะ เดี๋ยวเขาจะใช้มาโก้โอเคครับผมเข้าไปไม่ได้ฮะเขาใช้มาโก้พี่เข้าไปไม่ได้ มาโก้หายครับ มาโก้หายละ เรามาดูว่ามัน cooldown ไวหรือเปล่านะครับมันนี่ธงเยอะนะนี่ธงเยอะนะโอเคเขาจะติด boost เขาจะติด boost แล้วเราหลบก่อนครับ โอ้ตายว่ะโอ้ คือพี่โดนมาโก้ด้วยเมื่อกี้ เนี่ยมันไม่เล่นนะครับ เหมือนไอ้ตัวนั้นมันไม่ค่อยเล่นไอ้ฮิกุมะอะไรเนี่ย น่าเบื่อนะครับ เนี่ยจะตายหมดแล้วนะ โอ้โหไม่มีประโยชน์ครับยาก ก็ไม่เข้าใจว่าทำเพื่ออะไรนะครับผม นะทำเพื่ออะไรนะครับ ส่วนตัวคือไม่เข้าใจนะครับจะทำเพื่ออะไร เอาละครับก็จบไปนะครับสำหรับเหรียญลด cooldown นะครับเพื่อนๆถูกใจไหมถ้าถูกใจกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ดีเหรียญหนึ่งนะครับผม cooldown ไวพี่รู้สึกว่ามัน cooldown ไวกว่าเหรียญ2ฟรีหรือ3ฟรีนั่นเองนะครับผมแต่มันก็จะ cooldown ไวกว่านิดนึงนะครับผมนะยิ่งถ้าธงเรามากกว่าก็จะ cooldown ไวมากนะครับผมก็คือประมาณ 27% นะครับสำหรับใครที่ชอบสายลด cooldown นะครับถามว่าจำเป็นไหมสำหรับ akainu ที่เราจะใช้เหรียญลด cooldown มันก็จำเป็นนะครับผมเนื่องจากว่า damage ของเขาถ้าเขาทำให้ตัวติดไฟได้นะครับผม damage เขาแรงอยู่แล้วแต่ว่าปัญหาคือสำหรับเจอ akainu ด้วยกันเองเขาจะไม่ติดไฟนั่นเองนะครับผมนะจะไม่ติดฐานะไฟท่วมดังนั้น การที่ใช้เหรียญลูฟี่ก็จะเพิ่ม damage ให้กับเวลาเราเจอกันเองนะครับผมอันนี้ก็พิจารณากันดูนะครับสำหรับ2เหรียญ2เซตนี้นะครับผมเพื่อนๆจะใช้เหรียญไหนนะครับ ส่วนตัวพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยบวกนะครับผมพี่ก็จะใช้ในส่วนของเหรียญลด cooldown นะครับผมในการเข้าทำเกม แต่ถ้าใครเป็นสายบวกสายตีสายตีทะลุหมดนะครับผมนะ เป็นคนเข้าไปบวกเรียกได้ว่าฆ่าโหดมากนะครับเสียลูฟี่ค่อนข้างเหมาะนั่นเองนะครับผมนะอันนี้พี่ก็มาวิเคราะห์ให้ดูนะครับผมสำหรับคนที่เล่น Akainu แล้วก็เลเวล80นะครับผมนะยังไม่100นะครับ2เหรียญก็ลองไปพิจารณากันได้นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า เราจะมา เล่นสไตล์ไหนกันอีกนะครับ ฝากติดตามกันด้วยไม่พลาด อย่าพลาดเลยทีเดียวนะครับ สนุกแน่นอนการันตีสำหรับคลิปนี้พี่ลาไปก่อน สวัสดีครับ คลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปติดตามเพจ Artornative ได้นะครับ เรามีการแจก ID และมีการ stream ทุกวัน 1 ทุ่มนะครับผมยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า กับ Artornative สวัสดีครับผม